Yaris 5 ประตู 1.2 ตัวสปอร์ตคันนี้ปี 2022 ใครสนใจสอบถามรายละเอียดทักเข้ามาได้เลย ไม่ใช้งานเพียงแค่ 38,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สอบถามรายละเอียดทักเข้ามาได้เลยคันนี้ฟรีดาวน์ยอดจัดได้ล้นๆผ่อนเริ่มต้น rate แค่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองพี่คะ เงินดาวน์ไม่ต้องใช้ขอบัตรประชาชนใบเดียวออกได้อาชีพไหนก็ซื้อได้ขอแค่มีรายได้ 2 เท่า และไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรเท่านั้นเอง ใครนะคะที่กำลังมองหารถอีโคคาร์ใช้งานสวยๆ สภาพดีๆ น้องๆ ป้ายแดงแบบนี้ห้ามไม่ได้ ห้ามไม่ได้พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยพี่ๆค่ะดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักสอบถามเข้ามาได้ก่อนก็ได้ค่ะพี่ๆค่ะรถสวยๆสภาพดีแบบนี้นะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วสามารถฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพทักเข้ามาได้เลยนะคะ เจอกันในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด A วันนี้เจอกับน้องยาริสอีกหนึ่งคันค่ะพี่ๆค่ะ รถอีโคคาร์สภาพสวย สีเทาหายากด้วย ใครที่กำลังมองหารถใช้งานหรือจะซื้อให้เป็นของขวัญนนะคะ ลูกหลานนะคะ พี่ๆค่ะคันนี้เหมาะมากไม่ต้องใช้เงินดาวน์ใครนะคะที่ต้องการรถสวยๆสภาพดี แถมยังฟรีดาวน์และประหยัดน้ำมัน สภาพดีซื้อไปใช้งานได้ยาวๆ 5 ปี 10 ปี ไม่ได้ซ่อมแน่นอนคันนี้บอกเลยสภาพโคตรว้าว น้องๆ ป้ายแดงเลยพี่ๆค่ะ เครื่องแท้เครื่องเดิม 100% ออปชั่นมาเต็ม 1.2 ตัวสปอร์ตค่ะพี่ๆ ปี 2022 ราคาดีๆ 429,000 บาท ไม่ใช้งานแท้ๆเลย ไม่มีกรอนะคะ คันนี้ 38,000 กิโลเมตรเท่านั้น ใครสนใจนะ ทักเข้ามาได้เลยเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่าง add ไลน์ได้ด้วย พี่มาดูด้านหน้าค่ะตัวไฟนะคะ เบ้าไฟแท้ๆเลยนะคะ multi-reflector จัดมาให้แล้วคุ้มๆ คันนี้มี daytime มาให้ด้วยนะคะ daytime running light เส้นสายสวยๆ พี่ขากระจังหน้านะคะ โครเมียมตัดกับสีดำโอ้โห ตัดกันกับสีเทาของตัวรถลงตัวกันแบบสวยสวยมาก ยาริสหน้านี้ค่อนข้างที่จะสวยนะ แผงกระจังหน้านะคะ สีดำเงา แผงรังผึ้งโคตรสวยเลยคันนี้ ไฟตัดหมอกก็มีมาให้แล้วครบค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ รุ่นนี้สเปคนี้นะคะ ออปชั่นค่อนข้างที่จะดีนะคะ พี่นี่ขนาดถ่ายตอนกลางคืนนะคะ ดูเหลี่ยมสีดูคมสินะคะ โอ้โหนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ คันนี้นะคะลักยิ้มไม่มีนะคะแม็กนะคะ แบบ two-tone มาให้แล้วครบๆเลยสวยๆเลยคันนี้นะคะสี่ดุมสี่ดุมนะคะคันนี้แล้วก็ ตัวแม็กนะคะ เป็นแม็กของโตโยต้าแท้ๆเลยพี่ค่ะนะคะ ยางโอ้โหใช้งานได้อีกยาวๆไม่ต้องห่วงนะคะ ดูโช้คค่ะ โคตรสะอาด รอยคราบน้ำมันอะไรใด ๆ ไม่มีทั้งสิ้นนะคะ พี่ๆค่ะ แล้วก็พี่เห็นไหมคะ ไม่ขยับเลยนะคะ ไม่ขยับเลยพี่ดูช่วงล่างด้วย ปลอดภัย ปลอดภัยแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วง อ้าวดึกมานะคะอากาศไม่ค่อยดีแล้วแล้วก็นะคะ ตัวเนี้ยนะคะค่อนข้างที่จะราคาดีนะคะแล้วก็เป็นรุ่นที่นะคะคนที่ค่อนข้างจะนิยมใช้พี่ไม่ต้องห่วงเลยคันนี้ติดฟิล์มมาให้คิ้วกันสาดก็มีมาให้ครบซื้อออกไปขับออกไปไปสามารถไปเที่ยวไปทำธุระอะไรต่อได้เลยไม่ต้องห่วงว่าจะมี ชนมีเฉี่ยวมีเสียกลางทางนะคันนี้เครื่องเดิมเครื่องแท้แน่นอน 100% นะคะไม่ต้องห่วงนะคะกระจกนะคะมีระบบกันแบบว่าระบบกันหนีบให้ด้วยเอากุญแจล็อกอัตโนมัติด้วยอันนี้เป็นกุญแจแบบรีโมทนะคะเรากดเลยนะคะ เรากดเลยนะคะเปิดเข้ามาค่ะพี่ๆขาดูโครงสร้างประตูค่ะแท้แน่นอนเดิม 100% นะคะไม่ต้องห่วงหัวน็อตพี่เห็นไหม ไม่มีตรงไหนนะคะบิดพลิ้วเลยนะคะ มาจากโรงงานยังไงนะคะคันนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะกลิ่นใหม่ยังอยู่อยู่เลยนะคันนี้ นะคะแผงนะคะแผงประตูพี่เห็นไหมคะ โคตรสะอาดแล้วก็หัวน็อตอะไรเนี่ยพี่เดิมหมดเลยนะคะดูได้เดิมหมด เม็ดอาร์คพี่เห็นไหม อยู่ครบทุกจุดค่ะไม่ต้องห่วงคันนี้นะคะการควบคุมกระจกนะคะพี่ขาปรับไฟฟ้ากันหมดแล้วไม่ต้องห่วงเลยคันนี้โคตรว้าวโคตรสวยนะคะดูเสาหลักค่ะพี่ขาเสาหลักนะคะ แท้แน่นอนเดิม 100% หัวน็อตไม่ขยับนะคะสีเดียวกันกับตัวรถนะคะมาดูสภาพด้านในค่ะพี่ขา อยากจัดให้เห็นเหลือเกินนะคะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายหมุนทีเดียวปึ้มเรียบร้อยค่ะนะคะไมล์แท้แน่นอน 100% นะคะโอ้นี่ไทย นะคะตัวไมล์นะคะ 38,000 กิโลค่ะพี่ๆขาไม่ได้โกหกไม่ได้หลอกและไม่ได้จกตานะคะดูนะคะคอนโซลด้านหน้าค่ะโคตรสะอาดหน้าจอเป็นแบบ DVD นะคะแอร์เป็นแอร์อัตโนมัติค่ะพี่ขาปรับได้หมดนะคะแล้วก็นะคะหน้าจอแบบ touch screen นะคะอันนี้ก็ เห็นไหมนะคะใช้งานได้นะคะปกติเลยมีระบบบลูทูธ AM FM นะคะแล้วก็เชื่อมต่อนะคะคันนี้มีแบบ smart มีระบบแบบ smart ก็คือคันนี้ option ค่อนข้างที่จะครบแหละนะคะถ้าบางคนอ่ะบอกว่าโหซื้อไปซื้อแพงเฉยๆนะคะ option ใช้ก็ไม่ครบตอนซื้ออยากได้ option แบบมาจัดเต็มพอใช้จริงๆโอ้โหได้แค่นิดเดียวดูเบาะค่ะเบาะหนังยังตึงนะคะตึงเลยใช้งานได้ปกติพี่ไม่ต้องห่วงนะคะเก็บของเห็นไหมสมุดคู่มืออะไรยังอยู่ครบอยู่เลยนะคะคันนี้มีมาให้หมดเลยนะคะสมุดคู่มือสมุดรับประกันอะไรทุกอย่างครบเลยแอร์เย็นนะคะเกียร์อัตโนมัติค่ะ คันนี้มีกล้องถอยมาให้แล้วนะคะมีกล้องถอยมาให้แล้วเรียบร้อยครบนะ ถือว่าดีแอร์เย็นมากตอนนี้หนาวมากนะคะ พวงมาลัยค่ะ3ก้านสวยๆเลยนะคะ multifunction จัดมาให้นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะเดินได้สีน้ำเงินปรับกันนะคะตัดกันนะคะเข้ากันกับสีตัวรถ โทษทีเข้ากันกับสีเบาะนะคะเอาพูดผิดพูดถูกไปหมดแล้วนะคะลิ้นพันลิ้นรัวต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะวันนี้นะคะ มาดูนะคะแผงประตูค่ะด้านหลัง ต้องดูแบบเหมือนกันนะพี่ต้องดูแบบ เราจะดูว่าแผงประตูนะคะ แท้แน่นอนหรือเปล่าเดิมหรือเปล่านะคะ เราก็ดูแบบเหมือนกันถ้าสีประตูเหมือนกันนะคะ ก็แสดงว่ารถคันนี้อยู่รอดปลอดภัยนะคะ อยู่รอดปลอดภัย โทษทีค่ะ รถที่นี่ของเรานะพี่ขาพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเราไม่รับนะคะ กับสีกอไม้เราก็ไม่รับ เราไม่ทำเราซีเรียสเรื่องนี้นะคะ เราอยู่มาตั้ง 24 ปีพี่ขาอยู่มาตั้ง 24 ปีเราไม่เอาชื่อเสียงมาแลกนะเพราะฉะนั้นสบายใจได้ จะซื้อรถทั้งทีนะคะ ซื้อกับสถานที่ที่สืบไปสืบมาให้มันได้ แล้วก็เกิดมีอะไรพี่มาหาที่นี่ได้ตลอดพี่ขาไม่ต้องห่วง เราตั้งอยู่บนพื้นที่ของตัวเองไม่หนีไม่หายไปไหนแน่นอน มีนบุรีค่ะ กรุงเทพมหานคร บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 หรือจะโทรมาหาอิวกรก็ได้นัดมาเลยนะคะ อยากเข้ามาดูรถนะคะ อยากดูคันไหนสเปคไหนพี่ถามมาได้เลยนะคะ เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่าง 0987067324 เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง เห็นคลิปตอนไหนโทรได้ตอนนั้น พี่ดูสภาพดีด้านหลังนะคะ ตัวไฟโอ้โหอย่างเงาอย่างว้าวใสกริบเลยพี่ขาสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันคันนี้สปอยเลอร์นะคะ ติดเข้ามาด้านบนนะคะ ว่าดูฝาด้านท้ายฝาท้ายนะคะ สะอาดสวยกริบนะคะ เดิมมาก คันนี้ซื้อออกไปไม่เสียใจอ่ะพี่ รถมันเพิ่งแค่ 2 ปีเท่านั้นเองค่ะนะคะ ไม่แค่ 38,000นะคะ ตกปีละแค่นะคะ 19,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ถือว่าใช้น้อยมากนะคะ ถือว่าใช้น้อยมากนะคะ ด้านหลังนะคะ พี่เห็นไหมนะคะ รอยนะคะ รอยทุกอย่างนะคะ เม็ดทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงาน โอ้โห คันนี้มีถาดท้ายมาให้เราครบนะคะ มาดูนะคะ เครื่องมืออุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ ด้านล่างยังไม่มีการเปิดแกะใช้งานเลยพี่ๆขา เพราะฉะนั้นคันนี้ถือว่าโอเคเลย โอเคมากๆนะคะ ใครสนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ติดต่อมาได้ตามช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนใครนะคะที่ชอบแล้วนะคะ อยากซื้อเป็นของขวัญนะคะ ให้ลูกให้หลานนะคะ เป็นกำลังใจให้คนที่บ้านนะคะ โบนัสออกแล้วนะคะ พี่ๆนะคะ ไม่ต้องนะคะเจียดโบนัสมาเป็นเงินดาวคันนี้ฟรีดาวได้นะคะ ผ่อนแค่นะคะ 7,000 กว่าบาทสนใจนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ